สวัสดีค่ะเพื่อนๆรักต้นไม้ทุกท่าน ทริปนี้เราจะมาดูความงามของต้นว่านรางเงินนะคะ ชื่อดีความหมายดีนะคะ ก็ เราก็จะมาดูลักษณะใบของเขากันเผื่อเพื่อนๆอยากได้หรือใครอยากหาซื้อจะได้ หาซื้อได้ถูกต้องนะคะ ค่ะ เสียดายตอนนี้ยังไม่มีดอกเนาะแต่ว่าจะนำเสนอไว้ก่อนนะคะ ดอกเขางดงามและสวยมากนะคะ เขาจะเป็นลักษณะเหมือนไม้ล้มลุกนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์โดยการใช้หัวนะคะ หัวก็เหมือนหัวหอมใหญ่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะคุณจริงๆแล้วดอกเขาสวยมาก เอาไว้ถ้ามีดอกก็จะเอามาแนะนำให้นะคะ เป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกใบจาก หัวนะคะ ใบของเขาจะออก ตรงแทงขึ้นมาจากหัวเลยนะคะ ค่ะ หัวจะอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วเส้นกลางเนี่ยเขาจะมีสีขาวตัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกัน อันนี้จะเป็นลักษณะเส้นกลางนะคะ มีสีขาวตัด พื้นใบของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พื้นใบเป็นสีเขียวนะคะ ใบเดี่ยวนะคะ แล้วก็ ดูลักษณะความกว้างน่าจะประมาณ 3.5 หรือถึง 4 เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ ส่วนความยาวน่าจะ 25 ถึง 35 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปลายจะแหลมนะคะ ตรงปลายแหลม เส้นแถบขาวนะคะ นวลนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันนะคะ อันนี้คือความสมบูรณ์ของเขานะคะเพื่อนๆ ชอบแดดลำไรนะคะ แล้วก็น้ำไหลผ่านนะคะ ไม่ได้เอาน้ำแช่นะคะ ชอบความชุ่มชื้น แดดลำไรนะคะ ก็ อันนี้ไปเลอะอะไรมาสีแดงค่ะ ก็จะมีเส้นสีเหลืองนวลขาวๆนะคะ ตัดผ่านเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ แล้วก็จะมีเส้นเล็กๆเล็กๆเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พื้นใบจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ใบสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะแยกได้หลายกอเลยนะคะ ก็หัวนี่จะเหมือนหัวหอมใหญ่นะคะ เสียดายดอกนี่ดอกสวยงามงดงามมากเนี่ยค่ะ เขาจะแทงออกมาจากหัวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ค่ะ แทงใบออกมาเลยค่ะ เนี่ย ก็อันนี้ก็มีหลายหัวหน่อยนะคะ เขาขยายของเขาไปเองอะค่ะ หัวของเขาค่ะ เขาจะแตกหน่ออยู่ใต้ล่างนะคะ ประมาณนี้ ก็ใบอุ้มน้ำนะคะ ลักษณะแบบนี้ไม่ชอบแดดแรงนะคะ ใบของเขาคุณจะเห็นถ้าเรามองดีๆใบเขาจะเงาเลื่อมจะเป็นเส้นเขียวเล็กๆเล็กๆอ่ะ ค่ะ จะเป็นเส้น เดี๋ยวเรามาดูหลังใบกันนะคะ ค่ะ หลังใบจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นเรียบเลยนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ ด้านหน้าจะสีเขียวเส้น แต่ความมีเสน่ห์เขาคือเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็เลยมีเป็นจุดเด่นของเขานะคะ ใบใหญ่มากนะคะ เห็นไหมคะ วัด เกือบเต็ม3ข้อเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ใบใหญ่มากเนี่ยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ เต็มนิ้วเลยค่ะใบ แล้วก็ความยาวก็ยาวพอสมควรค่ะ เลี้ยงให้สมบูรณ์เขาไม่ชอบแดดแรงนะคะ ชอบแดดรำไรอย่างเดียวเลยค่ะ พันธุ์นี้ ว่านรางเงินเป็นความหมายที่ดีนะคะ ก็ถ้าบ้านใครค้าขายเราก็ตั้งไว้มุมๆตรงหน้าบ้านที่มีร่มๆหน่อยนะคะ ก็ จะมี ความเชื่อเกี่ยวกับค้าขายดี มีเงินเข้าร้านเยอะอะไรประมาณเนี้ย ก็เกิดจากความเชื่อนะคะ เดี๋ยว เราเอามีดแซะไว้ทิ้งแล้วล่ะ เพราะว่าจะโชว์ให้เพื่อนๆดูหัวกันเนาะ แล้วก็จะขยายพันธุ์เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ ก็ไม่ยากพอดีเราแซะไว้เป็นทางแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะดึงขึ้นมาเลยนะคะ ต้องใช้แซะเอานะคะ ถึงออกอันนี้แซะไว้แล้ว เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหัวนี่เหมือน เห็นไหมคะ ขยายกอโดยการแยกหัวนะคะ แล้วใบเขาก็จะ ออกมาเลยที่หัว เดี๋ยวเราเอาน้ำฉีดให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว มองความสวยงามของ คือสีที่เขา โดดเด่นคือตรงกลางเนี่ย เขาจะมีเสน่ห์ตรงเนี้ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราชมไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำให้สะอาดก่อน ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนหัวหอมใหญ่เลยค่ะ ค่ะ แล้วกลีบใบเนี่ยเขาจะขึ้นมาจากหัวเลยนะคะ แบบเนี้ย ค่ะ ถ้าเราปลูกหัวนึงเนี่ย เดี๋ยวเขาขยายเต็มกระถางเองนะคะ ก็อันนี้คือใบละอ่อนของเขานะคะ ลักษณะแบบนี้จะไม่ตายนะคะ ปลูกยังไงก็ไม่ตาย เพราะว่าเราเอาหัวออกมาจากราก ต้นแม่ของเขาหัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ ใหญ่จริงๆค่ะ โอ้ หัวใหญ่มากต้นแม่ สูง ขึ้นยากมากค่ะ ขึ้นละ นี่ นะ อันนี้คือต้นแม่ของเขา เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะไปล้างน้ำให้แป๊บหนึ่งนะคะ เอาดูหายาก ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะหัวใหญ่มากเนี่ยค่ะก็เหมือนหัวหอมใหญ่ที่เรายำกินกันนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ลูกเขาเวลาเขาขยายพันธุ์เขาจะแตกออกมาเป็นหัวแบบนี้ค่ะก็ยังอยู่เยอะนะคะ สามารถคือเราขยายที่หัว เดี๋ยวจะเอาต้นแม่ไว้เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าให้เพื่อนๆดูว่าหัวเขาใหญ่จริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ก็ จริงๆขยายพันธุ์นี่ก็ได้2กระถางนะ ค่ะ ค่ะนั้นเดี๋ยวเรามีการขยายพันธุ์เดี๋ยวขยาย2กระถางเลยนะ ก็ตรงนี้ที่เราดึงขึ้นมาก็ อันนี้ก็อีกหัวนึงนะจริงๆขยายได้ประมาณอีก ได้4กระถางนะคะ เอาละค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรกบ ให้เขาแตกขยายใหม่พอแล้ว ค่ะ อันนี้คือกระถางแม่ของเขานะคะ แล้วก็เอาดินเติมอาหารให้หน่อย เอาละค่ะ ส่วนดินก็จะมีกากมะพร้าวแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราขยาย2กระถางนะคะ ชมความงามของใบไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปเอากระถางอีกลูกหนึ่ง ค่ะตอนนี้เราได้กระถาง2ใบแล้วนะก็ เอาดินใส่ได้เลยค่ะเอากากมะพร้าวลงตรงก้นก่อนนะคะเพื่อนๆฉีกอย่างนี้ค่ะ กากมะพร้าวลงไปที่ก้นก่อน นี่นะคะ เนี่ยค่ะเราเอากากมะพร้าวลงไปที่ก้นก่อนนะคะ นี่เราก็ตักดินใส่เลย ดินนี่จะมีแกบด้วยนะคะ เป็นดินร่วนมีกากมะพร้าว ดินใส่ ต้นไม้ถ้ามีรากติดไม่ เป็นอะไรที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ การขยาย อันนี้อันค่ะอันนี้ต้นใหญ่เลย ใกล้ออกดอกแล้วมั้งเนี่ยหัวใหญ่เท่ากำปั้นเลย ค่ะ เพื่อนๆ อันนี้เราแยกออกมา วันนี้แยกมาแค่2หัวพอนะคะ ให้กระถางเป็นพุ่ม อันนี้คือกระถางแม่ของเรานะคะ เราจะเลี้ยงไว้เพราะต้นไม้ทุกสายพันธุ์เวลาเราขายอะ เราจะให้เขาเหลือไว้ อันนี้จริงๆได้กระถางแต่จะรอให้เขาแตกประมาณ3ใบถึง4ใบก่อนนะคะ ถึงได้มีการแยกเพาะชำของเขา จริงๆอันนี้ก็แยกได้อีก2อีก3เลย แต่ว่าปล่อยไว้ก่อน ให้เขาใหญ่เยอะๆอะค่ะ จริงๆก็อยากเลี้ยงให้เห็นดอกด้วย ค่ะ ก็บางทีลูกค้าสั่งมายังไม่ทันมีดอกก็ขยายขายละ ก็อันนี้ก็ขยายออกมา2หัวนะคะ ใครอยากได้ก็แจ้งมานะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ก็รับรองเป็นทุกต้นค่ะ คือเราจะเน้นที่รากสมบูรณ์ด้วยนะคะ อันนี้คือกระถางแม่คือเราจะมีไว้ตลอดค่ะ ไม่ให้สูญพันธุ์นะคะ แล้วก็ใบใหญ่แข็งแรงค่ะ ก็สวยงามนะคะ โดดเด่นที่ใบและที่สำคัญคำว่ารางเงินก็หมายถึงโชคลาภ มีการเงินเข้าในร้าน เหมาะสำหรับบ้านค้าขายนะคะ เน้นนะคะ ให้น้ำไหลผ่าน อย่าทำน้ำขังเชียว ชอบแดดรำไร ไม่ชอบแสงแรง หรือไอร้อนหนักๆเนี่ย เขาไม่ชอบนะคะ ค่ะ เป็นไม้ใบไม้ที่อ่อนโยนและอุ้มน้ำนะคะ มีเส้นผ่านสีขาว อมเหลืองนะคะ เหลืองอ่อนๆ ก็จะมีเสน่ห์ตรงนี้ค่ะ ว่านรางเงินนะคะ ยิ่งมีดอกออกมาเนี่ย โอ้โห สวยสดงดงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไว้มีดอกก็จะมาโชว์ให้ดูนะคะ ค่ะ รางเงินค่ะ วันนี้ก็ขยายไป2กระถางเนาะ ให้มีความแข็งแรงก่อน แล้วค่อยจำหน่าย สวยงามค่ะ รางเงิน ในทางสรรพคุณยาก็มีนะคุณ เพราะว่าเอาใบเนี่ยไปตำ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 พอกไว้ตรงที่บวมๆอ่ะ แล้วเอาผ้าพันทับไว้ให้น้ำยาของเขาอ่ะ ยางของเขาอ่ะซึมเข้าผิวหนังไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยากจะทำในเรื่องตรงนี้ต้องศึกษาให้ดีๆนะ อันนี้คือคนโบราณนะ ที่เขาเอามาทำยากัน ก็จะมีสรรพคุณทางยาอยู่ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ชุ่มชื้นหน่อยช่วงนี้ฝนตก ค่ะ ว่านรางเงินนะคะ เพื่อนๆหาซื้อไม่ยากแล้วเนาะ ดูจากเส้นตรงนี้เป็นหลักเลย แล้วก็ใบนี่แทงออกมาจากหัวนะคะ ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเนี่ย เห็นไหมคะ เขาจะแทงใบขึ้นมาออกจากหัวแบบนี้ค่ะ อันนี้มี4ใบนะคะ ค่ะ เวลาเราจะเลือกดู เราก็เลือกดูลักษณะเนี้ย คุณจะได้ไม่ผิดหวังสำหรับต้นว่านรางเงินนะคะ เป็นไม้เมตตามหานิยมนะคะ ในความเชื่อค่ะ ค่ะ ช่วยดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดการเงินนะคะ ให้เข้าบ้าน ที่สำคัญสร้างความสวยงามให้กับสายตาของเรา มองต้นไม้ใบสวยๆ ก็จะมีความสุขประมาณนี้ค่ะ ว่านรางเงินนะคะ ค่ะ เห็นกันชัดๆนะคะ แสงสะท้อนสวยมากค่ะ ก็จะได้ยินเสียงนกกันเรื่อยนะที่บ้าน เพราะที่บ้านจะเลี้ยงนกเขาไว้ด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ